เชือกหลุดเชือกหลุดเชือกหลุด ครับเป็นบรรยากาศภายในค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ เด็กซ้อมนะครับ มีรายการกันทุกคนนะครับ ที่ดูไปก็เจ้าแพรวพราวกับไก่ป่านะครับไก่ป่าได้มีรายการก่อนแล้วครับ วันที่4 มีนาคมนะครับพบกับเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคาม ทบ5ถ่ายทอดนะครับวันพฤหัสที่4 มีนาคม ส่วนเจ้าปลาคาร์ฟนี่ก็วันที่12ครับ ช่อง True for You มวยมันวันศุกร์วันที่12 มีนาคมนะครับ มาเจอกับ สุดยอดมวยฝีมือรุ่นนี้นะครับเพชรศิลาวออุระชานะครับ นี่ก็เล่นเชิงครับ แพรวพราวก็เล่นเชิงครับ ชมมาเรื่อยๆครับเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ เรียบร้อย <laughs> ครับมาต่อยกครับยกสุดท้ายครับ ปลาครับมหาภัยนะครับแพรวพราวมวยเด็ด789ไก่ป่า พอวิเศษยิมนะครับโอ้ยสายยาว เวิร์ดไก่ป่าเวิร์ดโอ้ย สายรุ่นพี่ โอ้ยเสียงดังฟังชัด ดูฝีมือแพรวพราวสายล้วนๆก่อนครับ มีรายการนะครับ12 มีนานะครับติดตามนะครับแพรวพราวมวยเด็ด789นะครับ True for You มวยมันวันศุกร์นะครับ เล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็ม ครับชมไปเรื่อยครับ นี่หลายคู่ครับนี่เล็กกับใหญ่ครับ เนี่ยซอกกากับลั่นนครนะครับ หลายคู่ให้ชมครับแต่คู่นี้มันดีครับ ครับนะครับ เจอไก่นะครับ โอ้ย ก็เจ้า ดีเซลเล็กวอวันชัยนะครับเจอกับพีรพัฒน์ครับเล่นเชิงกันอยู่ครับบนเวทีครับ ส่วนเพชรมรกตนี่รอเล่นตะกร้ออย่างเดียวครับนี่เพชรมรกตนะครับ แชมป์วันแชมเปี้ยนชิพนะครับ โอ้ยโอ้ย ตามนะครับดีเซลเล็กนะครับวอวันชัยนะครับหายไปปีเศษๆนะครับ กลับมาแล้วนะครับ วันพฤหัสที่ 4 มีนาคมนะครับ ศึกเพชรยินดีมวยมันวันพฤหัส ตามครับ มาเรื่อยครับ สอกากับลันนครนะครับ คู่นี้มันล้มลุกคลุกคลานกันอยู่เนี่ยครับ ยังสูสีนะครับแพรวพราวไก่ป่านะครับ นี่ครับยูทูบ Nattee Channel นะครับพามาชมค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ หลังจากโควิดระลอก2นะครับระลอกใหม่เนี่ยแหละครับ หยุดกันไปเดือนเศษๆนะครับ2 เดือนนะครับ คืนครับค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ เจ้ามรดกเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่มรดกเพชรมวยเด็ด789นะครับ มีรายการเหมือนกันครับวันที่5นะครับ5 มีนาคมนะครับ ก็หลังจากถ่ายทอด True4U มวยมันวันศุกร์นะครับจะเป็นคู่เอกนะครับ ต่างศึกต่างสายครับจะเจอกับดวงสมพงษ์ จิตเมืองนนท์นะครับ ครับ มรดกเพชรมวยเด็ด789นะครับรับชมได้ทางมวยเด็ด789มวยไทย 2,000 นะครับ YouTube มวยเด็ด789นะครับเพจเพชรยินดีนะครับ วันที่ 5 มีนาคมนะครับหลังถ่ายทอด True4U มวยมันวันศุกร์นะครับติดตามครับ
ครับหลังจากซ้อมเสร็จเรียบร้อยนะครับเหล่าขุนพลนักมวยเพชรยินดีนะครับก็ลงมา คลายครับ ผ่อนคลายนะครับในการเล่นตะกร้อครับนี่ครับเจ้ามรดกเพชรนะครับ
1-0 แล้ว
นี่เพชรมรกตครับ ก็แบ่งกันเป็นทีมทีละ3คนนะครับ จะประคาบครับเพชรดำนะครับอยู่ฝ่ายเพชรมรกตนะครับ
ไปไม่ต้องเอาไม่หรอกเสียเวลา
ส่วนฝั่งมรดกเพชรนี่ก็มีเจ้าเพชรวันแมนกับเจ้าเมืองไทยนะครับ ชมไปเรื่อยๆครับ
ครับเสียที่ใหม่นี่ดีมาก มากิน
เอ้ยข้ามไปข้าม1-1 1-1
เฮ้ย
โอ้
ก็บอกขามไปที่หนึ่ง
2-1 สองเท่าสองเท่าสองเท่า
2-2
ที่บนมีตำหนิเสียละเอียดเป็นต้องยังไงส่งแต่ตัวนี้เสียนั่นแหละ
เรียบร้อยแล้ว
อันนี้เป็นเขาว่าเชื่อ
เสา
ไม่ได้ยอมเขาการเสียแก่
เสาพี่
อันนี้พี่ยาได้
พี่ยานะครับ
เดี๋ยวเบิร์ดตั้งแต่ลูกตั้งแล้ว
3-2 3-2
ไอ้จอนทำจังหวะ
3-3
3-2ครับ 3-2ครับ
2บอกเอา3-2 3-2
โอ้ยการเป็นมวยจัง
จะหนาป่ะนั่น
3-3
ตัวแต่
ลาต้องสูงแต่บ้าง
เอาอย่างว่าลูกเสือ ลูกเสือเอาได้ดิ
ที่มากันรู้มาเอาจับกันทำหลายที่ ทางในผู้ปั่น
โอ้ยโคตรจำ
สี่ไหนออกสี่แล้วตายไหนผู้ปั่น
ไปยืน อันนั้นไปยืนเนี่ยเขาเก็บไปซื้อได้ไหม
ไปพี่น้องเล่นเลยมามา
ออก
มามามา
นี่ฝีมือเว้ย
ไปไป ฮะ
เฮ้ย
โอเค
เก็บอะไร
เจ็บสิบร้อย
เออไอ้นี่เก่งเว้ยเออเว้ย
มา
ไอ้เนี่ยเก่งเว้ย
เรียบร้อยนะ
เอาไว้เดี๋ยว เฮ้ย ตายแล้วตายแล้วมาแล้วมาแล้ว
6-6 6-6
7-5 7-5แล้ว
เอา
เหนียวครับเหนียวเขาไม่มาเขาไม่
เอาเลย
6-6 6 เฮ้ย 7-6ลูกเสิร์ฟเอส
ดีเลยครับ
เจอได้เจอ
บีอาร์มีใช้บีอาร์
นี่ครับกองเชียร์นะครับ
เฮ้ย โอ้เจ็ดเจ็ด
ซ้อมมวยเสร็จแล้วนะครับ เด็กๆก็ลงมาเล่นกันนะครับ เล่นตะกร้อกันนะครับ ดูไปพลางๆนะครับ
เจอเพชรมรกตเข้าไป เรียบร้อย
ใครถึง9ก่อนก็ชนะนะครับ
โอ้มันเก่งนี่หว่าไอ้นี่มันเก่งนี่หว่า
8 8 8 8ถึงชิงลูกสุดท้ายเลยครับ
ดีกว่างั้นน่ะ
นี่ครับสนุกสนานนะครับของนักมวยในค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ หลังจากซ้อมมวยเสร็จนะครับ คนก็นั่งกินข้าวกันนะครับได้กินกันตรงนี้นะครับหน้าศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นะครับเมื่อกี้ทีมนี้ชนะมาแล้วนะครับมรดกเพชรครับทีมมรดกเพชรนะครับ นี่ทีมปะคาบนะครับ1 เท่าแล้วครับ2-1 2-1 สามมงออกครับ 3-1 เรียบร้อย